สวัสดีครับ แนวเนื้อหาข้อสอบครูช่วยสมรรถนะมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ก็อันนี้ประกาศณวันที่ 30 มีนา 2563 นะครับ สมรรถนะวิชาชีพนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับมาตรฐานวิชาชีพตัวใหม่นะครับ ทีนี้เรามาดูมาตรฐานก่อนมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ประกอบด้วย3มาตรฐานก็คือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงานแล้วก็มาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ รู้งานตนนะครับ เราก็จะมีมาตรฐาน มีสมรรถนะของมันนะครับ มาตรฐาน ความรู้และประสบการณ์ประกอบด้วยด้านความรู้และประสบการณ์ มาตรฐานปฏิบัติงานก็ ด้านการปฏิบัติหน้าที่ครู การจัดเรียนการสอนการจัดการเรียนรู้และ ด้านความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชนนะครับ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ก็คือการ มาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ เทคนิคการจำคือรู้งานตนนะครับ สมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับ โดยละเอียด อันนี้โดยละเอียดเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะออกข้อสอบตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในหนึ่งในหัวข้อข้อสอบ นะครับ มาตรฐาน ความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ มีรายละเอียดดังนี้ มาตรฐานความรู้นะครับ เริ่มมันจะมี2มาตรฐานความรู้และ มาตรฐานความรู้และด้านประสบการณ์เนาะมาตรฐานความรู้ 1 การเปลี่ยนแปลงบริบท ของโลกสังคมและแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มี6ข้อตัวนี้ต้องท่องให้ได้ อยู่แล้วมาตรฐานความรู้6ข้อ แต่ละข้อก็มีสมรรถนะของมันนะครับ หัวข้อที่1ก็คือ มีสาระความรู้คือการเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกและสังคม 2 แนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สมรรถนะคือ รอบรู้บริบทการเปลี่ยนแปลงของสังคมทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ส่งผลกระทบต่อการศึกษา 2. ประยุกต์ใช้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดเรียนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ ถ้ามีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดเรียนเรียนรู้ก็คือ สมรรถนะของ มาตรฐานความรู้ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงบริบทโลก นะครับในนี้ข้อ2คือ มาตรฐานความรู้6ข้อนี่ต้องจำให้ได้ทุกข้ออยู่แล้วนะครับ 2 จิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาการศึกษาและจิตวิทยา ให้คำปรึกษานะครับ ในการวิเคราะห์และพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ สาระความรู้คือ จิตวิทยาเพื่อการ1 จิตวิทยาพัฒนาการ จิตวิทยาการศึกษา แล้วก็จิตวิทยาให้คำปรึกษา นะครับตามคำหัวข้อของมัน แต่สมรรถนะนี่ครับที่สำคัญ 1. เข้าใจธรรมชาติของผู้เรียน นะครับเข้าใจธรรมชาติของผู้เรียนเกี่ยวกับจิตวิทยา 2. ช่วยเหลือและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพได้ 3. ให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับให้คำแนะนำนะครับ ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นก็คือมีการใช้จิตวิทยาให้ในการปรึกษาต่างๆนะครับ ข้อ 3 เนื้อหาวิชาที่สอนหลักสูตรศาสตร์การสอนและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้นะครับสาระสำคัญคือ เนื้อหาวิชาเอกหลักสูตรและก็ศาสตร์การสอน แล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้นะครับ4หัวข้อ ก็คือ สาระความรู้ก็คือ 1 เนื้อหาวิชาเอก นะครับ2หลักสูตร3ศาสตร์การสอนและ4เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัด การเรียนรู้นะครับ ตัวนี้เอาไว้สอนก็คือเนื้อข้อ3เนื้อหารายวิชา ที่สอนหลักสูตรศาสตร์การสอนนะครับ แต่สมรรถนะของมันนะครับเยอะนะครับก็คือ เกี่ยวกับการสอนในห้องเนาะ1รอบรู้เนื้อหาของสาขาวิชาเอกที่สอนบูรณาการองค์ความรู้ ในวิชาเอกสำหรับการเรียนการสอนได้คือบูรณาการต้องมี knowledge ในการเอา knowledge ออกมาใช้ให้เด็กวิเคราะห์สังเคราะห์ได้นะครับ 2. วิเคราะห์จัดทำใช้ประเมินและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาได้ ครับต้องวิเคราะห์ให้เด็กวิเคราะห์ให้ได้ 3. จัดทำแผนการเรียนรู้นะครับจะแนะนำแผนการเรียนรู้ ไปสู่การพัฒนาให้เกิดผลจริง นะครับให้เกิดผลจริงได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน ก็คือวิธีการสอนนะครับตัวนี้ วิธีการสอน ให้สู่การปฏิบัติให้มี skill นะครับ 4 บริหารจัดการชั้นเรียนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ สมรรถนะของการสอนนะครับตัวนี้คือบริหารจัดการชั้นเรียนก็คือถ้าห้องเรียนดี ทุกอย่างมันก็ดีตามครับ 5. ใช้เทคโนโลยีในสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร ใช้สื่อการสอนนะครับตัวนี้สื่อการสอน 6. แสวงหาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียน 7. ประยุกต์ใช้หรือพัฒนาสื่อและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ นะครับสมรรถนะของ หัวข้อเนื้อหาวิชาที่สอนหลักสูตรนะครับที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ สมรรถนะมันมีอยู่7สมรรถนะ นะครับมี7สมรรถนะ คือ 1 รอบรู้เนื้อหาของสาขาวิชาเอกที่สอนบูรณาการองค์ความรู้วิชาเอกสำหรับการเรียนการสอนได้ ต้องท่องให้หมดนะครับตรงนี้ 2 วิเคราะห์จัดทำใช้ประเมินและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาได้ 3 จะทำแผนการเรียนรู้และนำแผนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลจริงและอย่างเหมาะสมกับผู้เรียน 4 บริหารจัดการชั้นเรียนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดี 5 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารได้ 6 แสวงหาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียน 7 ประยุกต์ใช้และพัฒนาสื่อและนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนของผู้เรียนได้ 4 นะครับ 4 การวัดประเมินผลการเรียนรู้และการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การวัดประเมินผลการเรียนรู้และการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนนะครับ สาระสำคัญคือการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 2 การวิจัยเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน นะครับ สมรรถนะก็คือ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนและผลการ ประเมินไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้ เด็กตกเพราะอะไรแล้วก็เอามาแก้ไขได้ เลือกใช้ผลการวิจัยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ 3. ทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียนได้ เลือกใช้ผลการวิจัยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทำวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้ ก็คือสอนแล้ว วัดผลเป็นยังไงก็ ถ้าเด็กตกก็แก้ไขเป็นรายบุคคล ทำวิจัยแก้ไขเป็นรายบุคคลไปนะครับ นี่คือสมรรถนะของมันนะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และการทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีสมรรถนะ3ข้อนี้นะครับ ต้องท่องให้ได้นะครับ 5. การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สาระเรียนรู้นะครับ ก็คือการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะนะครับ มีข้อเดียวก็คือใช้ทักษะการฟังการพูดการอ่านและการเขียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องในการเรียนการสอน หรือที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา นะครับ ข้อนี้เกี่ยวกับครูนะครับ ต้องมีภาษาอังกฤษต้องได้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ทีนี้การทำ วิทยาฐานะก็จะเอาข้อนี้นะครับมาลดระยะเวลานะครับ ต้องไปสอบภาษาอังกฤษผ่าน นี่คือสมรรถนะของครูในการใช้ภาษานะครับ 6นะครับข้อสุดท้ายในการออกแบบ และการดำเนินงาน นะครับ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพศึกษาสาระความรู้คือการประกันคุณภาพศึกษา สมรรถนะคือจัดการคุณภาพและพัฒนาและประเมินคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ จัดการคุณภาพและพัฒนาประเมินผล คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้นะครับ ต่อไปมาตรฐาน ประสบการณ์วิชาชีพนะครับมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพ ก็ เกณฑ์ของมันคือต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาไม่น้อยกว่า1ปีและผ่านเกณฑ์ประเมินตามหลักการสอนนะครับก็คือการฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียนการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะ นะครับ ก็จะมี สมรรถนะประกอบไปด้วย 1นะครับ การปฏิบัติตามมาตรฐานการปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพครู การปฏิบัติตามมาตรฐานการประกอบการปฏิบัติงานของวิชาชีพครูประกอบไปด้วย สาระการฝึกประสบการณ์วิชาชีพและการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา 1. การปฏิบัติหน้าที่ครูการจัดการเรียนรู้ความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน สมรรถนะของข้อแรกก็คือสมรรถนะของการปฏิบัติหน้าที่ครู นะครับอันนี้คือ ประสบการณ์นะครับประสบการณ์เกี่ยวกับมาตรฐานการ ประสบการณ์วิชาชีพนะครับ สมรรถนะของการปฏิบัติหน้าที่ครูคือ 1. มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้วยจิต วิญญาณความเป็นครู 2. ส่งเสริมการเรียนเอาใจใส่และยอมรับความแตกต่างของผู้เรียน แต่ละบุคคล 3. สร้างแรงบันดาลใจผู้เรียนให้เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้และผู้สร้างนวัตกรรม 4. พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นพลเมืองที่ดี นี่คือ การปฏิบัติหน้าที่ครูนะครับก็คือมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู ส่งเสริมการเรียนใจใส่และยอมรับความแตกต่างของผู้เรียนแต่ละบุคคล สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ และผู้สร้างนวัตกรรม 4. พัฒนาตนเองให้มีความรอบรู้ ประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นพลเมืองที่ดี 2ก็คือการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้นะครับ 1. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมหลักสูตรการศึกษา 2. การจัดทำแผนการสอนและ จัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนตามความถนัด และความสนใจให้มีปัญญารู้คิดมีความเป็นนวัตกรรม นวัตกร มีความเป็นนวัตกรและความสุขในการเรียน 3. ดูแลช่วยเหลือพัฒนา และรายงานผลการพัฒนาผู้เรียน เป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบนะครับนี่คือรายงานผลเป็นรายบุคคลนะครับตัวนี้ 4. วิจัยสร้างนวัตกรรม และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 5. ทำงานเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์และร่วมกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพ 6. สื่อและการวัดการประเมินผลการเรียน 7. การบูรณาการความรู้และศาสตร์การสอน 8. การจัดกิจกรรมเพื่อสร้างบรรยากาศของผู้เรียน มี 8 ข้อนะครับการจัดการเรียนรู้นี้ต้องให้หมดนะ ว่าเราถามว่าข้อใดไม่ใช่สมรรถนะของ การจัดการเรียนรู้ ถ้าไม่รู้แล้ว8ข้อนี้ก็คือตอบไม่ได้นะครับ 3. ความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน นะครับ ความสัมพันธ์ของผู้ปกครองและชุมชน 1. ร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนให้มีลักษณะที่พึงประสงค์ นะครับ ที่พึงประสงค์กับไม่พึงประสงค์ก็คลิปที่แล้วนะครับ 2. สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของผู้เรียน 3. ศึกษาเข้าถึงบริบทของชุมชนและสามารถอยู่ร่วมกันกับบนพื้นฐานของความแตกต่างทางวัฒนธรรม 4. ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น นี่คือความสัมพันธ์ของผู้ปกครองกับชุมชนนะครับ สมรรถนะของเขามี4ข้อ 2. การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ครูนะครับ ก็คือสาระการฝึกประสบการณ์วิชาชีพและการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาก็คือสาระ มีจรรยาบรรณของวิชาชีพครูตามข้อบังคับครุสภา สมรรถนะคือ ประพฤติปฏิบัติ ตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะครับ นี่คือสมรรถนะ ตามมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ประกาศณวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2563 นะครับณัฐวุฒิ ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประธานกรรมการครุสภา เป็นคนประกาศนะครับตัวนี้ นี่คือมาตรฐานวิชาชีพนะครับ มาตรฐานวิชาชีพก็คือ รู้งานตนนะครับ รู้คืออะไรมีความรู้และประสบการณ์นะครบ6วิชานะครับและแต่ละวิชามีสมรรถนะอะไรบ้างนะครับฝึกสอนมากกว่า1ปีนะครับ2มาตรฐานการปฏิบัติงานหน้าที่ครูจัดการเรียนสัมพันธ์กับผู้ปกครอง มาตรฐาน การปฏิบัติตนนะครับก็คือจรรยาบรรณ5ข้อ จรรยาบรรณ5ข้อ แล้วก็วงเล็บมี9ข้อนะครับ ต้องท่องให้หมด พอมาตรฐานตัวนี้ออกมาปุ๊บก็มีสมรรถนะ ออกมาตามนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ